สวัสดีครับผม มื้อนี้แวะมา อยู่ข้างทางครับ มาซื้อ ขนมขนมหยังกันฮึ
ขนมโครย
ขนมโกรยภาษาเขมรนะครับภาษาลาวว่าขนม
ครับ ขนมก้อน
ขนมก้อนครับขนมไข่หงส์เนาะ
ขนมโบราณ
นี่ครับผม ไม่ละยี่สิบบาทครับ
เป็นขนมโบราณ
เป็นขนมโบราณครับผม บ่แม่นขนมไข่หงส์บ่บ่แม่นเนาะ
บ่อไข่หงส์เคลือบน้ำตาล
อืมบ่แม่นนะครับ อยู่สี่แยกบ้านกูครับ สี่แยกบ้านกู ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ ครับผมมี ผักบัวนำ ผักบัว แซ่บอยู่ครับ มันฮ้อนครับมันฮ้อน ออกจากเตาเลย นี่พวกคนขายรูปหล่อนำ
อันนี้ไส้มะพร้าวมะพร้าวอ่อน
นี่ใส่มะพร้าวครับมีใส่มะพร้าวกับใส่หยังเนาะ
ถั่วเหลือง
มะพร้าวกับถั่วเหลืองครับมีสองใส่ครับผม สองใส่ สี่แยกบ้านกู อำเภอหยังเนาะ
อำเภอกาบเชิง
อำเภอกาบเชิงครับ ติดติดกับโรงเรียนบ้านกูครับนี่โรงเรียน โรงเรียน
แยกไปช่องจอมช่อง
แยกไปช่องจอมครับผม ขายหอดจังม่วงเนาะ
พอประมาณบ่ายก็หมดแล้วครับมีถึง
ไปบ้ายกันหมดครับขายบักหลายเลยของเขาเสียบเนาะ อ๋อครับผม โอเคครับผม เอาขนมแซ่บๆมาฝากครับ ขนมโบราณ ครับผมก็ ขอบคุณครับ